ค่ะ ดีใจค่ะ มีแหม่มสองคนแล้วค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณครูอุไรพันธ์อุปนิตค่ะ จากโรงเรียนกุชินารายณ์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ ดีใจเช่นเดียวกันค่ะ มีภาษาญี่ปุ่นแล้วค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณครูณชนนิพาหานกุลค่ะ จากโรงเรียนเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ และท่านต่อไปนะคะว่าที่ร้อยตรีหญิงกนิษฐาสนนไพบูลย์กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ
ต่อไปนะครับคุณครูจักริดชัยขันธ์นะครับคุณครูอาจารย์กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ครับเชิญครับ คุณครูอุรารัตน์พลเยี่ยมครับกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ครับ ว่าที่ร้อยตรีทวีชัยประศรีนะครับคุณครูอาจารย์กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ และคุณครูพิทักษ์ สาใสครับคุณครูกลุ่มสาระสังคมศึกษาครับเชิญครับ อีกส่วนหนึ่ง ไม่ได้มาร่วมงานนะครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังมีคณะคุณครูของเราที่ ได้ลาออกจากราชการนะคะ อ๋อค่ะ ขออนุญาตนะคะมีบุคลากรท่านใหม่ล่าสุด ท่านรองทรงรัตน์ยุรตาค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับท่านรองครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับด้วยความยินดียิ่งนะฮะมาสู่รั้ว ขาวน้ำเงินของเรานะครับตามมาด้วย ผู้พันธีรวัฒน์เหลาสุภาพนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วขาวน้ำเงินครับ
หันหน้าดอกไม้ออกมาหน่อยครับ หันหน้าดอกไม้ โอเค สวยมากเลยบัดนี้ <laughs> ที่ไปที่มัน โอเค
ค่ะ ดีใจค่ะ มีแหม่มสองคนแล้วค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณครูอุไรพันธ์อุปนิตค่ะ จากโรงเรียนกุชินารายณ์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศค่ะ ดีใจเช่นเดียวกันค่ะ มีภาษาญี่ปุ่นแล้วค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณครูณชนนิพาหานกุลค่ะ จากโรงเรียนเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ และท่านต่อไปนะคะว่าที่ร้อยตรีหญิงกนิษฐาสนนไพบูลย์กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ
ต่อไปนะครับคุณครูจักริดชัยขันธ์นะครับคุณครูอาจารย์กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ครับเชิญครับ คุณครูอุรารัตน์พลเยี่ยมครับกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ครับ ว่าที่ร้อยตรีทวีชัยประศรีนะครับคุณครูอาจารย์กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ และคุณครูพิทักษ์ สาใสครับคุณครูกลุ่มสาระสังคมศึกษาครับเชิญครับ อีกส่วนหนึ่ง ไม่ได้มาร่วมงานนะครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังมีคณะคุณครูของเราที่ ได้ลาออกจากราชการนะคะ อ๋อค่ะ ขออนุญาตนะคะมีบุคลากรท่านใหม่ล่าสุด <laughs> ท่านรองทรงรัตน์ยุรตาค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับท่านรองครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับด้วยความยินดียิ่งนะฮะมาสู่รั้ว ขาวน้ำเงินของเรานะครับตามมาด้วย ผู้พันธีรวัฒน์เหลาสุภาพนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วขาวน้ำเงินครับ
หันหน้าดอกไม้ออกมาหน่อยครับหันหน้าดอกไม้โอเคสวยมากเลยบัดนี้ <laughs> ที่ไปที่มัน โอเค
นะครับ และก็ผู้ที่ ขอลาออก ก่อน ครบวาระการปฏิบัติหน้าที่
สิเป็น
ที่ฉันรอ ที่ผิดหวัง ถูกหลอกหักหลัง จากคนไว้ใจ ถูกคนสองคน เขารุมสุมไฟ ถามหน่อยได้ไหม ทำไม ใจร้ายเหลือเกิน ก็ใครไม่รู้ แอบชู้แฟนฉัน เข้ามาพัวพัน ไม่ได้ รับเชิญ แฟนฉั
ร่วมมือ ให้เขาล่วงเกินฉันหมดแรงเดินจำยอมต้องนอนจำนน สอง รุม ฉันโดนจับตรึงแล้วย้อนบ่อบึงที่มันมืดมน ท้อ ใจ คน สีดำดังโคลนนี่หรือคือคน ที่บอกว่ารักฉันหนักหนา ถ้าหมดรักฉัน อย่าหัน อย่ามอง ออกไปทั้งสอง ไม่ต้องร่ำลา ยิ่งทำเห็นใจ ยิ่งร้ายมากกว่า เหมือนถูกยาชาเวลาถูกสองคน รุม
ฟ้ามืดก็คงบ่ดน เห็นส่วนตะเวนยามเศร้า น้องเอ๋ยเศร้าเศร้าเหงา ถ้าเขาบ่ให้อย่าฝืนเก็บสาตกน้ำตา ที่มันหัวออกวุ่นวุ่น ไปแล้วก็คงบ่คืนอย่าฝืนให้เสียเวลา
ทำโทษหัวใจโนโน ที่ห้ามเขาบอกคืนตา ขออายอยู่ผู้เดียว ให้คนอื่นสมน้ำหน้าเอาหมอนข้างตบน้ำตาเพราะว่ามันสิดี
ให้ตื่นจากฝันที่มันบ่ดี ลืมตาสักที อย่าไปสนคำคนเบาพื้นลุกออกจากห้องมากินเหล้าฝ่าสวงฝ่าสื่อ ถ้าหากใจยังสะอื้น อายสิขอลืมเช็ดน้ำตาให้
ฟ้ามืดก็คงบ่โดน เห็นซ่อนตาเว้นยามเศร้า สิลบความหลังความเก่าให้โอกาสอ้ายเบิ่งใจ
ใจเจ้า เขาจัง อายสิขอเป็นคนไท ดอกเบี้ยร้อยละเท่าใด สิไทยมาไว้ดูแล คุณหลอดครับคุณหลอดไปไหนคุณหลอด ให้ลืมจากวันที่มันบ่ดี ลืมตาสาทีอย่าไปสนคำคนเว้าพื้นลุกออกจากห้องมากินข้าวเปล่าสวงเปล่าสื่อ ถ้าหากใจยังใส อายสิขอเลิกเช็ดน้ำตาให้
ฟ้ามืดก็คงบ่โดน เป็นโซนตาเป็นยามเศร้า สิลบความหลังความเก่า ให้โอกาสอ้ายบังใจ
ใจเจ้าเขาเอาจัง อายสิเขาเป็นคนไทย ดอกเบี้ยร้อยละเท่าใด สิไทยมาไว้ดูแล บ่ได้น้องได้เศร้าอ่อนแอ อายสิแค่แค่ หัวใจ ก็ สนุกสนุกกับ น้องไวโอลิน โอเค เหลือเพลงนี้ อีกครับเกี่ยวมันเป็นเจ้าแม่นาคี
ลอกไว้ยัง
เจ้าแม่นาคี
ตอนนี้มั้งไอ้ตัด
เกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาดนปานใด ในหัวใจบ่เคยล้างลาล้วนจดจำทุกถ้อยวาจาที่เขาเว้าต่อกัน เพื่อสวรรค์แยกกายเฮาสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยังคงอยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิ สั่งย้อนหาคนโง่สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจคงเดิม ความหักเขาสองลงได้ไม่ดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หาที่แลกด้วยแหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยาก วันนี้เขาเจอกันแล้วยังบ่แล้วจำต้องจากลา คนที่เขาตามหาเป็นหยังคือบ่สนใจ ให้ของพันพันดี อยู่ตรงนี้นานเท่าไหร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ
ได้ ดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หากที่แลกด้วยแหกกดฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าว
เพิ่นว่าเพิ่นไม่เคยเพิ่นไม่ค่อยได้ฟังเพลงพวกนี้
โอเคนะเสียงหนูนั่งฟังโอเคนะ
บอก ผมบ่ค่อยได้ฟังเลยผมบ่รู้
โอเคค่ะ โอเค น่ะเห็นบ่ล่ะ
สองลงได้
เสียงนะโอเค
สลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่
ผมบ่ค่อยเบิ่งละครหมู่นี่ ผมเลยไม่รู้
ไงกำลังดังไงละครค่ะ
บอก
ม ที่แลกด้วยแหกดฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคย คิด ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยาก ต่อไปก็
ขอบคุณค่ะ
สนุกสนุกกับน้องโอลีนครับลูกสาวคุณครูสุริยันอรัญญวา
เชิญร่วมสนุกได้นะคะ แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อย่าบอกนะว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะเรียนต่อไปกลัวมันไม่ดีไม่งามอ่ะชอบค่ะก็เลยแค่ขอ ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช้มือ จนเธอมาขอเบอร์โทรขอทางเราเอออย่าบอกจังเลยว่าให้เร่งโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแต่เบอร์โทร ใจคงหวั่นหิวหากเธอนั้นเสียเรามีเบอร์นี้ส่งไป แต่ใจของฉันไม่รู้ไม่มีเมื่อไร เอาใจและใจยังมีไว้ก่อนดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแต่เบอร์โทร เชิญร่วมสนุกนะคะ เหลือน้อยแล้วนะคะเหลือน้อยแล้ว ร่วมสนุกกันนะคะปีใหม่ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจ ของเธอและเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้เฮ้ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากใจตัวเอากลับไปไปเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โต๊ะข้างหลังกับวัวกินนะคะเชิญด้านหน้านะคะ อ่ะต่อค่ะ ด้านหลังลุกขึ้นเต้นด้วยนะคะ ย่างเนื้อย่างเนื้อ หมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีและมากมายหลายต่อ ลูกเธอไปเรียนหมอและลูกบ้านน้องก็ได้เป็นกำนัน ต่างคนนี้ละสองหมู่บ้านก็กำลังลือลั่น หนึ่งผลิตภัณฑ์นะกับหนึ่งตำบลนะคนก็ดีดี อ้าวโหให้ดังเต็มร้อยฉันลองชักหน่อยบ้านเราโชคดีอ้าวโหกันให้นานๆฉันลองหมู่บ้านคนดีโชคดี โห โอยยังโอยยังโอยยังโอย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  บ้านน้องโชคดีข่าวว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านกันชวนเราบ้านกันน่าจะเอาหรือไม่ รางวัลมันวันไหน จะเช่าเครื่องไฟมาโห่รับทันที เอาโหไว้ก่อนละกันนะโหรอวันมันโหวันโชคดีเอา โหกันให้แรงๆเมื่อถึงวันแต่งไล่ใครมา อีกที โอ้ บ้านน้องโชคดีเขาว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านติดกันชัวร์เพราะบ้านกันน่าจะเอาหรือไม่ กะวันมันวันไหนจะเช่าเครื่องไฟไปโหรับทันที อ้าวโหไว้ก่อนแล้วกันนะโหรอวันมันโหวันโชคดีอ้าวโหกันให้แรงๆเมื่อถึงวันแต่งแล้วค่อยมาโหอีกที โห ละเดงโอยโอยละเดละเดงโอยโอยละเดงโอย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  มือกลองสนุกมากเลย
แม่นบักไก่ฮอดไปเลย บอลเขาเนี่ยเพราะไอ้
ทรมานกลายเป็นเราเศร้า สงสารผ่านมอง ช้ำใจ ในงานไม่เท่าไร แบกช้ำไป เกินร้อยเท่า ตัว กลับมาพานให้ทำงานปวดหัว กลับกลายเป็นตัวโจรกระหน่ำช้ำกว่าเดิม ดันมาตอนที่เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวสุดแสนหวาน เจอหน้าเราเขาควรเศร้า แต่ทั้งสองเขาหน้าบานแทนที่เขาจะทรมานกลายเป็นเราเศร้า สมสารผ่านมอง ช้ำใจ ในงานไม่เท่าไร แต่ช้ำไป เกินร้อยเท่า ตัว กามาพา ในทำงานปวดหัว กลับกลายเป็นตัวโดนกระหน่ำช้ำกว่าเดิม ขอบคุณค่ะ